ได้ลุ้นเหมือนกันครับทีมเยือน เอดู ครับ เอดู มาลูกนี้เปิดมา เอ้าเป็นประตูครับโอ้โห โอ้โหเป็นประตูครับ มาบอลโค้งครับนะครับเอดู นาที90+1ครับคุณผู้ชม โอ้โหนี่ครับดูครับเอดูเปิดเข้ามาครับแล้วครับ มามันโค้งเข้าไปอย่างงามจริงๆครับ โอ้โห หมดโอกาสครับรุ่งโรจน์นี่รุ่งโรจน์นี่ถอยนี่มาถอยนี่จังหวะนี่คือเท้านี่ไม่ดีแล้วนะครับดูครับ นี่ถอยเลยนะครับแล้วก็ ปัดไม่โดนบอล แล้วก็ผู้ตัดสินครับนิวัฒน์อินสะอาดนะครับก็เป่านกหวีด
หมดเวลาการแข่งขันนะครับสโมสร อยุธยา โอเอฟซีด้วยสกอร์1-0นะครับทางสโมสรขอบคุณนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรับชมนะครับสำหรับในการแข่งขันนัดหน้านะครับทีมสโมสรปากน้ำโพ NLC จะไปเยือนทีมสโมสรระยองยูไนเต็ดนะครับ ขอบคุณผู้ชมท่านนะครับขอให้ผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณมากครับ
ความรู้สึกครับตอนนี้ครับที่ชนะ 1-0 ขึ้นลีก1ครับ
ก็ดีใจมากนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยลูกเกม วันนี้เราต้องชมเด็กไงว่า ตั้งใจนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วดูลูกเกมแล้วเราเป็นรองนะครับ ด้วยเหตุผลหลาย ๆ ประการ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามาเยือนปากน้ำโพวันนี้เราต้องเป็นรองเพราะหนึ่งปากน้ำโพได้พักเยอะกว่าเรานะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจากแมตช์ที่แล้วเนี่ยเรามีทั้งนักเตะที่เจ็บแล้วมีนักเตะที่แบนวันนี้ตัวเราไม่ full team เพราะว่าเราก็แต่เราก็สู้เราก็ตั้งใจมาสู้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องชื่นชมนักเตะและทีมงานคือเขาตั้งใจกันจริง ๆ ตั้งใจจริง ๆ ก็ถือว่าโชคดีนะ เพราะจริง ๆ ตั้งใจว่าจะเอา1แต้มเท่านั้นเอง แต่ก็โชคดีได้3แต้มโอเค นะ เอโด โอเค เอโด
ครับเราขึ้นสู่ดิวิชั่น1แล้วก็วันนี้เราต้องยอมรับปากน้ำโพมาดีครับปากน้ำโพรุกเร้าเรากดดันเรา pressing เราตั้งแต่ต้นเกมเป็นท้ายเกมวันนี้เราเล่นบอลในเกมของเราไม่ได้เลยเราขาดตัวหลักไปหลายตัวนะครับวันนี้เราเล่นไปสักพักเรารู้ว่าเราควรจะได้กี่แต้มจริงๆเราอยากได้แค่แต้มเดียวก็ได้ด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าวันนี้เราได้โชคด้วยนะครับนาทีที่ 92ถือว่าเป็นการแลกกันนะครับสำหรับนัดที่แล้วเราโดนนาทีที่ 92 พลาดการขึ้นดิวิชั่น1ตั้งแต่นัดที่แล้วนัดนี้เราได้นาทีที่ 92ทำให้เราขึ้นดิวิชั่น1ครับอยุธยาครับขึ้นดิวิชั่น 1ก็ทุกคนครับทุกคนเลยนะทุกคนแฟนบอลผู้บริหาร
ยกความสำเร็จให้กับใครครับ
ทุกเกี่ยวข้องเด็กเก็บบอลทุกคนที่อยู่ในนามอยุธยา FC แล้วก็ รวมถึงน้องสอนนะครับเราทำให้คุณได้แล้วครับเราไปดิวิชั่น1
แล้วมาได้ช่วงท้ายเป็นไงบ้างความรู้สึก
คือวันนี้เราต้องชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับที่เล่นกันด้วยสมาธิเพราะว่าแท็กติกที่เราวางกันมาทั้งกลางสัปดาห์เนี่ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชธงได้วางแท็กติกในเรื่องของให้มีวินัยในเรื่องเล่นเกมรับตลอดเราก็สู้เกมโต้กลับฉะนั้นวันนี้ถึงแม้ว่าจะได้นาทีสุดท้ายแต่ก็เป็นนาทีสุดท้ายที่ล้ำค่าและก็3แต้มที่ล้ำค่านะครับก็ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับและก็ยินดีกับอยุธยาและก็แฟนของน้องๆทุกคนด้วยครับ
3แต้มทำให้เราขึ้นที่1ก็ดีใจที่ทุกคนเนี่ยร่วมมือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำให้อยุธยา FC ขึ้นที่1หวังว่า ปีหน้าในD1อ่ะเราจะผลงานดีเหมือนปีนี้ครับ
ได้เวลากอบกู้ศักดิ์ศรีเพื่อแดนนี้อยุธยา
ดีใจครับที่ได้ไปชั้นหนึ่งสักที4 ปีที่รอคอย สมหวังแล้วครับ
แห่งฟุตบอลไทย ทัพอโยธยา ฟ้ายอยศยิ่งใหญ่หลวงพ่อโตคุ้มครองป้องภัยร้อยดวงใจรักสามัคคี สู้
Say something, say something.
Well, I'm very happy. Ayutthaya Division 1. Welcome to Yamaya League 1 next year. Ayutthaya! เต็มที่ไม่เป็นรองใคร น้ำและปืนคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่สุดยอดบอลไทย อยุ ธยา FC ให้รู้เรื่องกล่าวขาน สืบสานด้วยคนรุ่นใหม่ เราทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทำเพื่อใครเพื่ออยุธยา ลงสนามกันมาทั้งที ทำวันนี้ให้ไทยได้รู้ว่า FC แห่งอโยธยา ถึงเวลาไล่ล่าคว้าชัย น้ำระบือคือนักรบผู้กล้า อยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC